เราจะเป็น Business Partner และ Gatekeeper เป็นผู้คิดเคียงบ่าเคียงไหล่กับคนที่ทำธุรกิจ จะเป็น Business Partner ได้เราต้องเข้าใจบริบทของกฎหมายที่มันเชื่อมโยงกับธุรกิจทุกๆปัญหามีทางออก งานที่เราดูแลก็จะคล้ายๆสำนักงานที่ให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมายเลย หลักๆก็จะมี 4 ด้านนะคะ เรามีฝ่ายที่ดูแลเรื่องของการลงทุน การไปทำ merger acquisition ซื้อขายกิจการนะคะ ส่วนที่ 2 ก็คือนิติกรรมสัญญา อันนี้ดูเรื่องของ commercial contract เช่นสัญญาซื้อขายแก๊ส ส่วนที่ 3 ก็คืองานที่เกี่ยวข้องกับคดีแล้วก็ข้อพิพาท ฝ่ายสุดท้ายนะคะก็คือดูแลในเรื่องของงาน corporate งานในเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาหรือว่า intellectual property นะคะ แล้วก็ดูแลเรื่องของการบริหารจัดการทั่วไป ถ้าทั้งหมดทั้งกลุ่มของปตท.ก็ต้องบอกว่าประมาณ 500 นะคะ ถ้าเรื่องไหนถึงพี่เนี่ยแสดงว่าเรื่องนั้นสำคัญมากนะคะ เขาอาจจะต้องการคำปรึกษาในเชิงกลยุทธ์ strategy ในเชิงกฎหมาย หรือว่าเรื่องสำคัญสำคัญที่ก็ต้องบอกว่าประสบการณ์เราเองเนี่ยคงไปช่วยเขาอย่างมาก แล้วก็ไปแชร์ให้กับคนที่เขาอาจจะไม่มีประสบการณ์ในการบริหารจัดการในเรื่องนั้นค่ะ สำนักที่ปรึกษากฎหมายหรือว่านักกฎหมายเนี่ยที่ถือว่ามีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในทุกๆมิติเลย แนวคิดแบบเดิมเนี่ยคือเราจะต้องได้ประโยชน์คนอื่นไม่ได้อะไร แต่ว่าเราต้องดูแลประโยชน์ขององค์กร พี่บอกว่าไม่ใช่ จริงๆหน้าที่ของเราก็คือหน้าที่ในการสร้างสมดุลอะไรที่มีเหตุมีผลสมเหตุสมผลนะคะ ยกตัวอย่างให้เห็นรูปธรรมก็คือว่าเราทำธุรกิจพลังงานตัวอย่างเช่นการวางท่อแก๊สก็จะมีการจ่ายค่าทดแทนให้กับประชาชน regulator หรือว่าหน่วยงานกำกับดูแลเนี่ยเขาก็มีกติกามีหลักเกณฑ์อยู่แล้วว่าเราจะจ่ายยังไง แต่แน่นอนว่าก็ไม่ใช่ทุกครั้งที่ประชาชนจะพอใจในตัวเลขนั้นนะคะ แล้วก็อาจจะมีการนำไปฟ้องศาลปกครอง โจทย์ที่พี่ให้น้องๆเอาไว้เลย สมมุติว่าศาลมีคำพิพากษาตัดสินให้เขามากกว่ากฎกำหนด เราถือว่าเราแพ้ในคดีนั้น เราไม่อุทธรณ์นะคะ PTT Legal Academy นะคะ จริงๆก็ต้องชื่นชมวิสัยทัศน์ของผู้บริหารรุ่นเก่านะคะที่ได้สร้างขึ้นมา โดยวัตถุประสงค์ก็คือให้ความรู้ความเข้าใจแล้วก็นำประสบการณ์มาแชร์ ข้อดีก็คือว่าพอเรามี Academy ตัวนี้เนี่ยเรื่องที่เราพูดคุยภายในเนี่ยที่จริงเรายกตัวอย่างในกลุ่มเราเนี่ยซึ่งมันเยอะมากๆนะคะ คนเขาก็จะเห็นภาพแล้วก็สามารถเชื่อมโยงได้ว่าเรื่องไหนที่เราควรจะต้องระวังทำงานที่นี่พี่ถือว่ายากที่สุดละการที่จะทำให้เกิดการถ่วงดุลระหว่างความเจริญก้าวหน้า นะคะความสำเร็จที่เราเรียกว่าเป็น performance กับด้านที่บอกว่าเรื่องนี้ต้องระวัง วิธีที่ดีที่สุดในการอธิบายในเรื่องนี้เนี่ยก็คือเราชวนเขาคิดว่าถ้าทำเรื่องนี้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะเพื่อให้เขาเอ๊ะตรงนี้ข้ามไม่ได้แล้วประโยคที่เรามักจะใช้ก็คือเสียดายดีกว่าเสียใจ ผลกระทบที่เกิดขึ้นมันทั้งกับองค์กรกับทั้งตัวคุณ ไม่มีใครรู้แต่ว่าคุณรู้แน่นอน อาจจะไม่มีใครจับได้ในวันนี้ แต่ว่าชั่งระหว่างสิ่งที่เราต้องหวาดระแวงไปตลอดเนี่ยจะไม่คุ้มกัน สิ่งที่พี่ชวนคิดอยู่ตลอดเวลาก็คือว่าโอกาสที่เราจะเห็นการกระทำผิดเนี่ยจริงๆก็คือคนที่ทำธุรกิจเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเดินกระบวนการยังไงนะคะ แต่ว่าเราจะต้องวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียโอกาสความเสี่ยงตัวองค์กรเนี่ยเป็นศูนย์กลางนะคะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราทำในสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้ ในบริบทของความท้าทาย ซึ่งพี่ต้องบอกว่ามันท้าทายมากขึ้นเรื่อยๆ เดิมเนี่ยเราดูแบบปีต่อปี เผลอๆเดือนต่อเดือนด้วยซ้ำไป หรือว่าทุกๆไตรมาสจะต้องมีความเปลี่ยนแปลงนะคะ ปัญหานี้เราก็เห็นตั้งแต่ก่อนโควิดละ ความตั้งใจส่วนตัวของพี่ตั้งแต่วันแรกก็คือเข้ามาเพื่อสร้าง successor ก็แปลว่าอยากจะมั่นใจว่าคนที่จะมาดูแลเป็น ผู้นำในส่วนงานกฎหมายต่อๆไปเนี่ยสามารถเคียงคู่กับองค์กรได้ เพราะฉะนั้นวิสัยทัศน์ของพี่ตั้งแต่วันแรกและไม่เคยเปลี่ยนจนถึงปัจจุบันนี้เลยก็คือว่าเราจะเป็น business partner และ gatekeeper นะคะ กลับไปอย่างที่เคยบอกก็คือว่าเราต้องเคียงบ่าเคียงไหล่กับคนที่ทำธุรกิจจะเป็น business partner ได้เราต้องเข้าใจบริบทของกฎหมายที่มันเชื่อมโยงกับธุรกิจนะคะ ต้องไม่หัวสี่เหลี่ยม ต้องเป็นคนหาทางออก ต้องเป็น solution provider ทุกๆปัญหามีทางออกนะคะ เราพร้อมที่จะฟัง พร้อมที่จะเปิดใจ แล้วก็ตัวเองก็ต้องเรียนรู้ตลอดเวลานะคะ อย่างที่บอกก็คือเรื่องใหม่ๆก็เยอะ รูปแบบพลังงานแบบใหม่ที่จะก้าวไปสู่พลังงานสะอาดมากขึ้น ธุรกิจที่ถือเป็น new S curve ก็คือ Beyond ของปตท.ตัวอย่างเช่นเรื่องของ Life Science เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องยากแน่นอน เป็นเรื่องท้าทายแน่นอน แต่เมื่อเราพัฒนาตัวเองไม่ว่าความท้าทายมาในรูปไหน ไม่ต้องกลัวปัญหาเป็นเรื่องปกติค่ะ อาชีพหรือว่าหน้าที่เราเนี่ยคือหน้าที่ในการแก้ปัญหาค่ะ